ประวัติส่วนตัว นางลาวัลย์ เนื้อแก้ว เกิดวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นบุตรของนายพึ่งสมัญญา นางจรัญสมัญญา ได้สมรสกับร้อยโทภัคคินัยเนื้อแก้ว มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน ชื่อเด็กหญิงปริตาเนื้อแก้ว กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบ้านหนองแวง ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลหนองแวง อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา นางลาวัลย์เนื้อแก้ว จบชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนบ้านหนองแวง ตำบลหนองแวง อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จากโรงเรียนสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ จบประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ จบครุศาสตร์บัณฑิต จากสถาบันราชภัฏเพชรบูรณ์ โปรแกรมวิชาชีววิทยา ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนบ้านเขาตะกรุบพัฒนา ตำบลทุ่งมหาเริน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ ที่โรงเรียนบ้านกระปู ตำบลตาคง อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศสอง ที่โรงเรียนบ้านกุง ตำบลหนองแวง อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์ ด้านที่หนึ่ง วินัย นางลาวัลย์เนื้อแก้ว เป็นผู้มีวินัยในตนเอง ปฏิบัติตนได้เหมาะสม ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ ตรงต่อเวลา เสียสละให้กับทางราชการ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ มีความรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ และปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ตลอดจนยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน ตั้งใจทำงานจนสำเร็จ ถึงแม้วันหยุดก็มาปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับทุกคน และยังร่วมงานกับชุมชนไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในโรงเรียนหรือนอกโรงเรียนก็ตาม การประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นางลาวัลย์เนื้อแก้วมีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น รับผิดชอบต่อหน้าที่ ทำการสอนอย่างเต็มความรู้ความสามารถ ดูแลเอาใจใส่ต่อนักเรียนและเพื่อนร่วมงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ และปฏิบัติตามหลักพระพุทธศาสนา ไม่ยุ่ง